สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ มาถึงตอนที่ 16 แล้วเนาะ คลิปนี้ป้าเก๋าลองทำเป็นแนวตั้งดูนะคะ คิดว่าน่าจะเห็นได้ชัดขึ้น อ่านง่ายขึ้นนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงแนะนำคอมเมนต์ได้นะคะ โอเคค่ะ รับชมตอนใหม่กันเลยดีกว่าเนาะ จะทำยังไงดี ถ้ามันเห็นเข้า ฆ่ามัน กรี๊ด แคโรล มาทำอะไรอยู่ที่นี่ มาเมมฟิส เมมฟิส บาดแผลล่ะ มีแผลไหม ฉันเป็นห่วงเธอ ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ ฉันมาช่วยแล้ว แคโรล ฉันเป็นห่วงเธอ เมมฟิส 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 แคโรล ฉันเป็นห่วง กลัวเธอจะตาย แคโรล อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้เลย แคโรล ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว ฉันมาถึงแล้ว สบายใจได้ ฉันรักเธอ เมมฟิส ระยะเวลาถึง 3,000 ปี แยกเธอจากฉัน แต่ฉันก็รักเธอ เมมฟิส แต่ฉันก็ถูกดึงมาที่นี่ เมมฟิส ฉันรักเธอ เมมฟิส แคโรล เมมฟิส ฉันเป็นห่วง ทั้งกลัวแล้วก็ไม่สบายใจเลย แคโรล สบายใจได้แล้ว แต่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ดี ยังไงเราก็พบกันแล้ว แคโรล เกือบจะได้โอกาสเหมาะแล้ว เมมฟิส เพราะมาช่วยเธอจึงต้องเกิดสงครามขึ้น ตอนมาที่นี่ยังกลัวเลยว่าเธอจะบาดเจ็บตาย เมื่อไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เมมฟิส อันตรายต้องระวังตัวนะ ไม่เป็นไรหรอกแคโรล ถ้าเธอเป็นอะไรไป ฉันคง แต่ตอนนี้ดีใจและอบอุ่นใจเหลือเกิน เมมฟิส ต้องไปจากที่นี่แล้วล่ะแคโรล ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้กำลังทหารที่มาหนุนก็มาถึงแล้ว ทหารกองหนุน ใช่ ตอนนี้กำลังปรึกษาวางแผนกันอยู่ในเมือง พรุ่งนี้จะเริ่มทำศึกทางน้ำ คงไม่พลาด คำสั่งรบคือพรุ่งนี้ย่ำรุ่ง พรุ่งนี้จะจมเรืออียิปต์ แล้วจะบุกเรือไปถึงอียิปต์ ลุย เฮ้ เฮ้ มันจะเชื่อมั่นมากไปแล้ว เจ้าชายอิสมินประมาทเราเกินไป อุนัทก่อนจะรบต้องไปช่วยพวกเราที่ถูกจับ พะยะค่ะฝ่าบาท แคโรลต้องไปรอแม่ทัพมินูเอล เมมฟิส ซูอาร์ตพะยะค่ะฝ่าบาท อย่าเข้าไปยุ่งหรือใกล้กับคุก หรือสวนของพวกฮิปไทนะ คอยดูแคโรลให้ดีๆนะพะยะค่ะ ซูอาร์ตถ้ามีโอกาสจงฆ่าแคโรลเสีย เมมฟิส เจ้าชายอิสมินไม่ใช่คนที่ซื่อๆหรอกนะ การรบครั้งนี้แท้จริงเขาต้องการอียิปต์ เธอเป็นฟาโรห์อย่าตกหลุมเขานะ อิสมินเขาไม่ประมาทหรอกนะ เงียบเถอะนะ ฉันเป็นฟาโรห์นะ แคโรล ฉันเพียงแต่ห่วง รีบไป แย่อีกจนได้ เตรียมการรบแล้วหรือยัง เจ้าชาย พอรุ่งเช้าก็บุกเลย พะยะค่ะฝ่าบาท ก่อนจะออกรบ เราจะต้องได้ธิดาแห่งนายไว้ในอ้อมกอด ร่างขาวๆนั่นเป็นที่หวงแหนของเมมฟิส และก็แผดเผาใจของเราด้วย ธิดาแห่งนาย ธิดาแห่งนาย ทหารเร็วเข้าธิดาแห่งนายหนีไปแล้ว เจ้าชาย ธิดาแห่งนายหนีไปแล้ว เร็ว ตามหาเร็วเข้าว่องไวจริง หนีไปอีกแล้ว เราจะทำยังไงดีธิดาแห่งนายหนีไป ไปที่ทะเล คงไม่ใช่ทางนี้ ทหารมีออกมากมาย แล้วจะไปไหน จะไปตามที่ไหน ออกไปนอกเมือง หรือออกทะเลไป นึกออกแล้ว กะฉวยโอกาสตอนรบกันยุ่งๆแล้วหนี ธิดาแห่งนายต้องอยู่ในเมืองแน่ๆ ทหารทุกคนหาให้ทั่วทั้งบนดินและใต้ดิน จับตัวมาให้ได้เร็ว ระวังนะแคโรล จับมือไว้ให้แน่นๆนะ ระวังหน่อย อุนัทเข้าไปทางสวนกลางไปช่วยพวกที่ถูกจับออกมาอะทราบแล้วพะยะค่ะ แต่ในสวนมีทหารเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ธิดาแห่งนายคงอยู่ใต้ดิน ลองไปหาดู พวกนั้นรู้แล้ว เสร็จแล้วสิ สุอาร์ตพาแคโรลหนีไปเร็ว ตรงนี้มีทหาร แคโรลดำน้ำหนีเร็วๆเข้า ลงไปหาเร็ว ใต้ดินมีแน่ๆ พวกนั้นลงมาต้องพบเมมฟิสแน่ๆ ซ่อนตัวเร็วเมมฟิส แคโรลจะบ้าหรือไง ทำไมไม่รีบหนี ก็เธอตกอยู่ในอันตรายนี่เมมฟิส เฮ้ พูดอะไรอย่างนี้รีบหนีไปสิแคโรล สงครามคราวนี้เราทำเพื่อเธอ เพราะความรักของชาวอียิปต์ ความภักดีที่มีต่อเธอ ยังไม่หนีอีก เธอเป็นเทพธิดาของเรานะ แล้วเมมฟิสล่ะ เทพธิดาของเรา เรามาช่วยท่านแล้ว ชาวอียิปต์ยอมตายเพื่อฉัน กลับไปดินแดนของเราเถอะ พวกเขาเชื่อมั่นในตัวฉันถึงกับยอมสละชีวิต กลับไปอียิปต์ดินแดนแม่ของเรา ทหารมากมายยอมตายเพื่อฉัน ลงไปหาใต้ดิน ทางมันลื่นนะ เธอเป็นฟาโรห์เป็นกษัตริย์ของชาวอียิปต์ เธอจะยอมถูกพวกฮิปไทฆ่าหรือ มัวพูดอะไรอยู่ ทำไมไม่หนี ไม่ได้นะ ฉันต้องการช่วยเธอ ฉันไม่ยอมให้พวกฮิปไทฆ่าง่ายๆหรอก แยกย้ายลงไป บ้าจริงๆ มันล้อมไว้หมดแล้ว อย่าหายใจแรง มันจะได้ยิน อากาศก็น้อย เพราะมันอุดช่องทางไว้ ฮะ เมมฟิส อียิปต์จะต้องชนะ แคโรล แคโรลจะทำอะไร ชาวฮิปไทฉันอยู่นี่ ฉันอยู่ที่นี่ นั่นไง ธิดาแห่งนาย ธิดาแห่งนาย จับตัวไว้ จับไว้ แคโรล แคโรลทำอะไรนั่น ฟาโรห์อย่าส่งเสียงพะยะค่ะ เมมฟิสหนีไปซะ ถือโอกาสที่ฉันดึงความสนใจจากพวกฮิปไทนี้ หนีไป จับตัวไว้ อย่าหนีนะ บาดเจ็บแบบนั้นหนีไม่รอดหรอก เฮ้ จับตัวไว้ อุนัทใจเย็นๆไว้ฝ่าบาท เมมฟิสหนีเร็วสิ อย่าช้านะ ฉันทำเพื่อเธอ ยอมตายเพื่ออียิปต์จะได้ชัยชนะ แคโรล ฟาโรห์ แคโรลทำเพื่อช่วยพระองค์ เธอยังไม่โดนจับ เราต้องไปช่วยพวกที่ถูกจับ แล้วทำให้ในเมืองยุ่งเหยิง และถือโอกาสตอนยุ่งๆนี้ช่วยแคโรล ฉันเข้าใจแล้วแคโรล รู้เดี๋ยวนี้เอง ซูอาร์ตว่ายน้ำออกไปที่เรือ บอกข่าวการรบแก่มินูเอล พี่ยาข้าฝ่าบาทจะรีบไป เร็วเข้า เราจะไปช่วยทหารที่ถูกจับ ไปเถอะอุนัทไป แคโรล อะไรนะธิดาแห่งไนล์หลบอยู่ใต้ดินจริงๆหรือ พวกเรากำลังตามจับใช่ไหมพี่ยะค่ะ วิ่งหนีทหารไปได้ไม่ไกลหรอก เฮ้เฮ้ ช่างก่อเรื่องจริงๆ ปิดประตูให้หมด แล้วไปรวมกันอยู่ที่สวนด้านหลัง พยายามไล่ธิดาแห่งไนล์ให้ไปจนมุมในสวน ฉันจะจับเอง เมมฟิสหนีไปหรือยัง ขอให้รอดพ้นทหารพวกฮิปไทด้วยเถอะ หนีไปให้รอดพ้นนะเมมฟิส ฉันดึงความสนใจของทหารมาที่ตัวฉันแล้ว ไปทางขวาแล้ว อ๋อ ถูกจับแน่ๆ หนีไปนะเมมฟิสธิดาแห่งไนล์ หนีไปพ้นหรือยัง หนีไปให้พ้นนะเมมฟิส หนีให้สุดชีวิต จับให้ได้ โอ๊ยเมมฟิสเฮ้ เสร็จแน่ หนีไม่พ้นแล้ว โอ๊ย มานี่ ไปที่สวนด้านหลัง เมมฟิสคงหนีไปได้ และคงปลอดภัย ฮะ เอ๊ะ กรี๊ด โอ๊ย พอเถอะ ฉันไม่หนีแล้ว หนีไม่ได้อีกแล้ว เจ้าชายอิสมิน คิดว่าจะหนีไปพ้นใช่ไหม เสียใจด้วยนะ เจ้าชายคงรักหล่อนแน่ๆ ต้องการจะเอาชนะอียิปต์ที่แท้ภายในใจก็รักผู้หญิงคนนี้ ทั้งก่อนจะรบ และเวลานี้ก็พะวงอยู่แต่หล่อน เจ้าชายอิสมิน อุนัทดูสิ มีทหารราว30 คน อีกราว1 ชั่วโมงก็จะเช้าแล้ว จัดการเปลี่ยนทหารยามเลยพะยะค่ะ ท้องทะเลมืด อีกไม่นานก็จะสว่างแล้ว อีก1 ชั่วโมงก็จะสว่าง เมมฟิสจะรอดจากพวกฮิปไทไหมนะ เจ้าชาย อย่า อยู่เฉยๆ ทำความสะอาดแผลไงล่ะ เจ้าชาย ชาวฮิปไทที่ผมยาว ในพระคัมภีร์บอกว่า ในประวัติศาสตร์โบราณ ชาติที่เทียมหน้ากับอียิปต์คือฮิปไทธิดาแห่งไนล์ ไว้ผมยาวเช่นนี้ ในยามสงครามก็เพื่อป้องกันคอ อธิบายให้ฟังหน่อยสิ ทำไมถึงวิ่งออกจากที่ซ่อนให้ทหารวิ่งไล่ตาม อ๋อ ทำไมถึงวิ่ง เขารู้ เขารู้ พูดมาสิ ฉัน วิ่งไปด้วยความบ้าบิ่นอย่างนั้นเอง มันไม่ใช่เหตุผลที่น่าเชื่อ ตอนที่เธอวิ่ง จะต้องมีเหตุผล แต่เธอไม่ยอมบอก ไม่มีสาเหตุอะไรจริงๆ พอทีเถอะ เห็นว่าฉันโง่เง่าหรือไง ถึงจะมาหลอก เธอวิ่งออกมาในที่สว่าง ตั้งใจจะให้ทหารเห็น เปล่า เพราะอะไร บอกมานะ บอกมา ไม่บอกหรือ ก็ฉันบอกแล้วนี่ ฉันรักเธอ แล้วเธอทำแบบนี้ควรจะได้รับโทษยังไง ไม่ ฉันเปล่า ไม่บอกหรือ โอ๊ย เมมฟิส การเรียกชื่อเมมฟิสทำให้เจ้าชายชะงัก ออกไป ทหาร เจ้าชาย เจ้าชาย กองทัพเรือของอียิปต์กำลังเคลื่อนพลเข้ามาโดยเร็วแล้วพะยะค่ะฝ่าบาทฮะว่ายังไงนะ ทำไมเร็วอย่างนี้ แล้วทหารยามมัวไปทำอะไร ทหารยามกำลังไปดับไฟอยู่โน่นพะยะค่ะ ทหารอียิปต์ เมมฟิส กองทัพเรืออียิปต์ กองทัพเรืออียิปต์มาโจมตีแล้ว เฮ้ เฮ้ บุกตะลุยแล้ว ทหารอียิปต์บอกทหารของเราให้รับมือเต็มที่ สู้มัน เฮ้ เฮ้ เป็นโอกาสแล้ว กำลังยุ่งๆแบบนี้เราหนีดีกว่า ไฟไหม้เทวสถาน ฝีมือของทหารอียิปต์ ทหารอียิปต์วางเพลิงเทวสถาน ต้องเป็นเมมฟิสแน่ๆ เมมฟิส เจ้าชาย พวกอียิปต์บุกเข้ามาแล้ว ปล่อยทหารเชลยอียิปต์และวางเพลิงเทวสถาน อะไรนะ ทหารอียิปต์ ใช่แล้ว ธิดาแห่งไนล์ เมมฟิส อยู่ที่เทวสถานใช่ไหม ธิดาแห่งไนล์ อ๋อ เมมฟิส อ๋อ เธอวิ่งออกมาให้ไล่จับเพื่อเปิดโอกาสให้ทหารอียิปต์ใช่ไหม ฉันจะถามเธอเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าชาย ใช่ ฉันวิ่งเพื่อช่วยเมมฟิส เพื่อช่วยเมมฟิส แม่ทัพเปิดฉากการรบแล้ว เผาวัง ทหารอียิปต์ไทยกำลังวุ่นวาย เมมฟิส เมมฟิส แคโรล เสียงของแคโรล แคโรลจริงๆ แคโรล แคโรลอยู่ไหน ความแค้นมีเป็นร้อยเท่า จะเอายังไงกันดี เมมฟิส เพื่อช่วยเมมฟิสและทหารอียิปต์จะเป็นอย่างไรก็สุดแต่เวรแต่กรรม แม้แต่จะฝืนก็ยังไม่ไหว ธิดาแห่งไนล์ เธอเป็นคนทำให้ทหารบุกเข้ามาได้ เจ้าชาย เจ้าชาย ยืนขึ้นมาให้ทหารอียิปต์เห็นสิ เมมฟิส ธิดาแห่งไนล์ ฉันรักเธอ แต่เธอหลอกลวง เจ้าชาย อย่า ฉันไม่ได้หลอกลวงอะไร ฉันไม่ต้องการให้มีสงครามในอดีตเกิดขึ้น ฉันพยายามที่จะยุติสงคราม พยายามจะยุติสงครามหรือ แต่ทหารฮิตไทพยายามจะใช้ฉันเพื่อเอาชนะอียิปต์ ฉันไม่เห็นด้วย ประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนแปลงไป เพราะสงครามที่เกิดขึ้นนี้ ฉันไม่ต้องการให้ใครตายไปเพราะมาช่วยฉัน ถ้าสงครามสงบได้โดยเร็ว ป้องกันอียิปต์ด้วย ที่แท้ก็ทำเพื่อเมมฟิส เจ้าชายอย่าฆ่าเมมฟิสเพื่อจะได้ตัวฉันเลยนะ แคโรลอยู่ไหน อุนัทวางเพลิงตรงนี้ด้วย เร็ว แคโรล เจ้าชายอิสมินไปไหน ฆ่าเมมฟิสซะ ฆ่าฟาโรห์ ออก เจ้าชายอิสมินอยู่ไหน แคโรลอยู่ที่ไหน เอ๊ะ แปลกจริงๆ ทางนี้ไม่มีพะยะค่ะ ต้องดูทางโน้น อุนัท แคโรล เป็นอะไรหรือเปล่า เจ้าชาย ในเมืองโดนวางระเบิด อยู่ที่นี่อันตรายพะยะค่ะ พวกทหารอียิปต์จมเรือของเราหมด คราวนี้เห็นจะต้องหนีไปยังเมืองหลวงแล้ว เจ้าชาย เมมฟิสช่างร้ายกาจจริงๆ เราประมาทเขาเกินไป เมมฟิส ทหารอียิปต์ชนะ เมมฟิสอยู่ไหน มาแล้ว ลุย บุกแหลก ทหารอียิปต์ยกพลขึ้นบก เร็วๆหน่อย เอ้า เผาเมืองจนแดงฉานแล้ว เรือใหญ่เทียบท่า ไปชิงตัวธิดาแห่งไนล์กลับมา ลุย ธิดาแห่งไนล์ เมมฟิส รีบลงใต้ดินเถอะพะยะค่ะ ที่นี่อันตราย อียิปต์ชนะสงคราม เมมฟิสอ๋อในเมืองโดนไฟไหม้หมดแล้ว เจ้าชาย เจ้าชายอิสมิน เขาจะทำอย่างไรกับเรา ไฟไหม้เมือง โน่นธิดาแห่งไนล์ธิดาแห่งไนล์ แคโรล เมมฟิส อยากได้ให้ฟาโรห์มาเอาเองสิ รีบไปเถอะ ปล่อยฉัน เอาธิดาแห่งไนล์ส่งคืนมานะ ทหารอียิปต์ เอาคืนมา ธิดาแห่งไนล์ แคโรลถูกแทงหรือ ส่งแคโรลคืนมา โซชี อย่ามายุ่ง ถอยไป โซชีอันตราย หนีสิแคโรล หนีเร็วแคโรล ไอ้ไพร่ โซชี กรี๊ด เสียงร้องของแคโรลต้องมาจากทางโน้น ฟาโรห์ แคโรล เมืองกำลังจะถล่ม กำลังจะพินาศ แคโรล อ๋อ เจ้าชายอิสมิน เมมฟิส มาก็ดีแล้ว เมมฟิส ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 16 ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งคอยติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ